ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผมประทีบ บางพลัดนะ วันที่ 24 เดือนหน้านี้นะ 24 ธันวานะ อาทิตย์ที่ 24 ธันวา 2566 นะ จะมีการอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 20 เชียงรายนะ ตรงนี้นะ ก็คือ อบรมนะเกี่ยวกับซ่อมจอ LED นะรุ่นใหม่ๆนะ 4K 8K นะ สถานที่ อยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะ เนื้อหาการอบรม มีประมาณ 60 รุ่นนะ มียี่ห้ออะไรบ้างนะ เช่น LG LG ก็มี 12 รุ่นนะแล้วก็ TCL 14 รุ่นนะ Samsung ก็มี 15 นะ 15 รุ่น 15 จอนะ Pana Sony 12 นะ 12 รุ่น โตชิบ้า Philips Sharp ก็มีนะ 7 นะ 7 จอ 7 รุ่น แล้วก็ ยี่ห้อจีนก็มีนะ พวกจีนอ่ะ Acconetics Hisense Nano Haier ก็มีนะ ประมาณ 6 รุ่น 6 จอ เพราะว่า ประมาณรวมๆก็ประมาณ 60 นะ 60 จอ 60 รุ่นนะ ในการอบรม เดือนหน้านี้นะ ตอนนี้ทีวีนะ เขาเรียกว่า 80% นะ จอเสียนะ ที่ร้านที่ผมเปิดร้านอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย สมมุติว่าเข้ามา 10 เครื่องเนี่ย จอจะเสีย 8 เลยนะ ที่เหลือก็แบ็คไลท์นะ ดังนั้นปีนี้นะจึงอบรมเรื่องการซ่อมจอนะ รุ่นใหม่ๆเหมือน Q นะรุ่นใหม่ๆก็คือ Samsung ก็คือ QLED เนี่ย QLED จะมี 50 นิ้วกับ 55 นิ้วนะ ที่คนนิยมก็คือ 50 นิ้วนะ อาการเสีย แบบนี้นะ ถ้าเราดู ตรงหน้าจอแบ็คไลท์จะติด 2 วิ แล้วก็มืดลง 6 วิ แล้วก็ติดขึ้นมา 2 วิ แล้วก็ดับ 6 วินะ แต่ถ้าเราแกะฝาหลังเครื่องนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สมมุติว่าเราจะซ่อมเราแกะฝาหลังเครื่องแล้วเสียบปลั๊กแบ็คไลท์ติดใช่ไหม ประมาณ2วิแล้วค่อยๆมืดดับละดับ6วิแล้วก็จะติดขึ้นมาอีก2วิ แล้วก็ดับ ก่อนดับก็จะมีกระพริบกระพริบเนี่ยแล้วก็ดับ เนี่ยอาการเนี้ยเป็นอาการเสียของจอรุ่นใหม่ๆของ Samsung นะ QLED ต่างๆนะมีการทดสอบยังไง วิธีแยกแยะยังไงว่าฝั่งไหนเสียแล้วก็จะดูจุดไหนนะ มีการเปิด protect โดยการจ้ำไฟนะมันจะมีจุดจ้ำอยู่เอาแรงไฟ 3.3 นะเอาไฟ 3.3 จ้ำข้ามไปเพื่อจะไปแจ้ง IC รับรู้ก็จะผลิตไฟ 15 โวลต์ AVDD แล้ว VGH VGL ขึ้นมาที่จอ สาเหตุ Samsung เขาตัดดับจอมืดนะก็เพราะว่ามีการตรวจจับจอเสียจะเอาแรงไฟ 3.3 นะขึ้นมาเช็คจอเราเวียนกลับลงไปบอก IC นะถ้าเกิดจอเสียแรงไฟ 3.3 ก็ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็มีหยุดทำให้ เขาเรียกว่า CPU รับรู้ก็จะหยุด ไม่ให้ หยุด protect ภาค Inverter นะ ให้ตัดดับนะหลอด LED ก็ติด 3 วิแล้วก็ดับ 6 วินี่นะ เนี่ยอันนี้คืออาการเสียของ QLED รุ่นใหม่ๆนะ ของ Samsung นะ ก็ Samsung ก็จะมีการ ซ่อมเสร็จบางรุ่นนะเหมือน จอโค้งเนี่ย55 นิ้ว UA 55 KU 6300 ซ่อมเสร็จ ภาพจะเป็นเส้นๆเขาเรียกภาพหยาบนะ เส้นๆสมมติ ครึ่งจอเงี้ยเป็นเส้นๆเต็มเลยนะเขาเรียกภาพหยาบภาพหยาบเป็นอย่างนี้นะ นี่จะเริ่มหยาบนะ ถ้ามองไกลก็ไม่เห็นถ้ามองใกล้ๆจะเห็นภาพหยาบๆ นี่เขาเรียกภาพหยาบนะ เนี่ยเขาเรียกภาพหยาบ อาการนี้ก็ซ่อมได้นะอาการภาพหยาบ เป็นเส้นๆ นี่แหละภาพหยาบนะซ่อมได้นะก็มีการซ่อม step ที่2ต่อไปนะ เขาเรียกว่า ถ้าเราทำงานออกมา เนียนน่ะภาพเนียน 100% น่ะลูกค้าก็จะไม่ติเรื่องราคานะ คุยกันก็ง่ายนะ ท่านไหนสนใจก็มาอบรมได้นะ รับทุกช่างนะไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมจอแก้วรุ่นเก่าหรือ ช่างติดตั้งจานดาวเทียม ช่างซ่อมตู้เย็นเครื่องซักผ้าช่างซ่อมแอร์ช่าง จอคอม ช่างโน้ตซ่อมโน้ตบุ๊กหรือช่างซ่อมมือถือสามารถมานั่ง อบรมได้ ในงานก็จะแจก Flash drive นะ เอาข้อมูลซ่อมจอประมาณ 60 อาการเสียอัดลงใน Flash drive และแจกให้ในวันอบรมนะ เมื่อ ท่านสมมติไปติดตั้งจานดาวเทียมลูกค้าทีวีเสียก็รับทีวีมาซ่อมจอจอเสียเนี่ยแล้วก็ Flash drive เสียบเข้าไปที่ จอคอมก็ได้PC คอมหรือโน้ตบุ๊กหรือ ทีวีรุ่นใหม่ๆเสียบเข้าไปแล้วก็สามารถซูมขยายเป็นภาพสีภาพชัดเจน นะ จุดที่ซ่อมก็ขยายให้เห็นเลยชัดเจนนะ ซ่อม ง่ายๆนะขอให้เป็นช่างทำได้หมดนะ นำความรู้ไปเป็นเขาเรียกว่าประกอบอาชีพนะ เลี้ยงครอบครัวได้นะ สมมติว่าเนี่ย UA 55KU 630 เปิดตอนแรกดีประมาณ 5 นาทีภาพเริ่มดิ้นนะดิ้นมันจะมี 2 อย่างดิ้นแล้วสลับดีกับดิ้นตลอดนะ ตอนแรกเราก็สมมติเมนบอร์ดตัวนี้จะมี sink ใช่ไหมเราต้องแกะ sink ออก แกะ sink ออกปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไปทำแรงไฟนะเขาเรียกว่า ไปทำแรงไฟ แรงไฟที่ดิ้นไปดิ้นมาทำให้มันนิ่งเสีย ทำแรงไฟโยงแรงไฟมาทำแรงไฟเสร็จ เราถึงจะไป แปะเทปอะไรก็ว่าไปนะเป็นภาพขยายชัดเจนนะ ภาพหยาบก็มีวิธีแก้ภาพหยาบ ซ่อมเสร็จภาพหยาบ ก็ไปทำ step ที่2นะ เป็นภาพขยายที่แบบเนี่ยนี่แก้ภาพหยาบนะ เขาเรียกว่า Samsung ก็มีนะซ่อมเสร็จแล้วภาพมันหยาบๆนะหรือไม่ก็ TCL นะ Samsung ก็มีหลายอาการเสียของจอนะ TCL ก็มีนะซ่อมเสร็จภาพหยาบใช่ไหมแล้วก็ไปแก้ได้ ภาพหยาบของ TCL ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้ามองไกลๆก็ไม่เห็นนะถ้ามองใกล้ๆเดี๋ยวดูนะ นี่เห็นไหมภาพจะหยาบๆ เขาเรียกว่าเส้นเต็มนะไม่ใช่เส้นห่างกันนะไม่ใช่เส้นห่างๆเงี้ยอันนี้คือเส้น เขาเรียกภาพหยาบเส้นละเอียดต้องมองใกล้ๆนะ แก้ไขได้ วิธีแก้ไขภาพหยาบของ TCL มีในนี้นะ ซ่อม ถ้าเป็นรุ่นกลางๆหรือรุ่นเก่าๆจะจอมืดแบ็คไลท์ติดนะยี่ห้อ TCL เนี่ย55 นิ้วเนี่ย เมื่อซ่อมจอมืดแบ็คไลท์ติดเสร็จภาพมันออกหยาบเราก็ไปแก้ภาพหยาบนะ ในงานนะ มีวิธีบอกแก้ภาพหยาบ อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยแก้ภาพหยาบ นี่แก้ภาพหยาบนะ ก็ งานออกมาเนี้ยบลูกค้าก็ จ่าย สบายนะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีการต่อรองนะ แต่ยังแก้ออกมาแล้วภาพยังหยาบๆเนี่ย ก็ ติกันนิดหน่อย ทำให้เนียนที่สุดกันแล้วกันนะมีวิธีแก้ไขภาพหยาบ ยี่ห้ออื่นล่ะยี่ห้ออื่นก็เหมือน Panasonic ซ่อมภาพเต้นเสร็จ ออกแดงขึ้นจอเงี้ยสีแดงขึ้นจอ แล้วก็มีวิธีแก้ หรือภาพค้างเห็นไหม โซนี่อย่างเงี้ยซ่อม อาการนี้เปิดปุ๊บภาพค้างสลับภาพดีดูนะ นี่ค้าง ดีละภาพดี ภาพดีค้างแต่เสียงเดินอยู่นะเสียงปกติแต่ภาพ ค้าง4 วิสลับภาพดีนะ จะมีแถบขาวๆหน่อยนึง บางยี่ห้อไม่มีนะเหมือน LG เนี่ยภาพค้างสลับภาพดีจะไม่มีแถบ ดี แล้วค้างเนี่ยอันนี้ก็ซ่อมได้นะ เจอประมาณ3ยี่ห้อนะโซนี่พานาแล้วก็ LG นะ ภาพค้าง4 วิสลับภาพดีอันนี้ก็ซ่อมจอได้นะ มีการซ่อมจอนะ จากโต๊ะทำงานนะประสบการณ์ก็คือเปิดร้านที่กรุงเทพนะ มีงานซ่อมจอเข้ามาเยอะมากนะรวบรวมไว้ นะ ปีนี้มีประมาณ60อาการเสียนะส่วนมากจะจอนะเนี่ย55 นิ้ว49 นิ้ว43ก็มีนะ48 นิ้วก็มีนะภาพค้างสลับภาพดีหรือภาพเต้นภาพซ้อน หรือไม่ก็เขาเรียกว่า ซ่อมภาพดิ้นเสร็จ ออกแดงๆอย่างเงี้ย เนี่ยออกแดงๆใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ออกแดงๆใช่ไหมออกแดงครึ่งจอใช่ไหม เนี่ย Panasonic เนี่ยออกแดงเนี่ยฝั่งนี้ดีนะฝั่งนี้แดง เนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยฝั่งนี้แดงฝั่งนี้ปกติใช่ไหมฝั่งนี้แดงเนี่ย ก็สามารถนะแก้ได้นะก็นำความรู้ ไปซ่อมจอได้นะ มี หลายอาการเสียมากนะ ยิ่ง Panasonic TH ขีด L39B 6T อ๋อรุ่นนี้จะภาพค้างสลับภาพดี รุ่นนี้ชอบเสียเลยนะ L39B 6T เนี่ยภาพค้างสลับ ภาพซ้อเขาเรียกภาพค้างสลับภาพดี4วิ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง TH 49E 410T อันนี้ก็คือ ซ่อมเสร็จภาพออกแดงนะเราก็ต้องแก้ภาพแดงให้หายนะไม่งั้น เขาเรียกว่า งานออกมา 100% นี่ก็ คุยลูกค้า นะง่าย นะ ปีนี้มี เยอะนะมี60อาการเสียเลย ท่านไหนสนใจนะไปเจอกันได้นะ การจองอบรมน่าจะเริ่มจองตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะแล้วก็จะหยุดรับจองอบรมวันที่20นะเพราะว่า ห้อง รับจำนวนแค่60คนนะไม่เกินนั้นนะเพราะว่า รับได้แค่นั้นนะห้อง ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน20เชียงรายนะ ก็เดี๋ยวติดต่อมาได้ที่เพจประทีปบางพลัดหรือ LINE แอดนะ หรือเบอร์โทรนะ 061 324 9222 อีกเบอร์คือ 086 981 2143 นะ อบรมนะซ่อมจอ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะ มันจะมี อาการ เขาเรียกว่าอาการเป็นภาพมืดๆสโตบสโตบก็มีนะ มืดๆสโตบสโตบซ่อมจอ อ๋อนี่ภาพดิ้นฟิลิปนี่ก็จะเสียภาพดิ้น ภาพเต้นภาพดิ้น เห็นไหมภาพเต้นภาพดิ้น อาการเนี้ยหลายๆยี่ห้อเป็นกันเยอะนะภาพเต้นภาพดิ้นมีเส้นอะไรเนี่ย เนี่ยภาพ เต้นเต้นมีเส้นแล้วก็หยุด เต้นเต้นมีเส้นแล้วหยุดนะ อันนี้ก็ซ่อมได้ดูอีกอาการหนึ่ง อันนี้อาการของนี่ภาพมืดมืดสโตบสโตบนะ เจอ Samsung ก็เจอ 2-3 ยี่ห้อนะ เมื่อเราซ่อม จอมืดเสร็จ หรือภาพดิ้นสลับภาพนี้หรือภาพดิ้นเสร็จมันจะออกมืดๆใช่ไหม TCL ก็เจอนะเมื่อออกอาการแบบนี้เราก็ซ่อม step ที่2นะ เพราะว่า TCL มีอยู่รุ่นหนึ่งนะซ่อมเสร็จนะมันจะออกมืดๆ strobe เขาเรียกภาพจะออกมืดๆครึ่งจอนะริมๆนี่จะมืดนะแล้วก็ สังเกตดีๆตอนภาพมืดๆเนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกว่าภาพเคลื่อนไหวช้า strobe แล้วก็สามารถนะ ซ่อมงาน ให้หายมืดหาย strobe ได้นะ มีอะไรอีกเขาเรียกว่า รวบรวมไว้ น่าจะ เกือบ 100% น่ะพูดว่าจอเสียก็มีอยู่ในนี้หมดแล้วนะ เหมือนถ้าเป็นจอเล็กของ Hisense ก็จะชอบเนี่ยเป็นแถบขาวตรงกลางเนี้ยเราก็ทดสอบว่าฝั่งไหนเสียแล้วก็ซ่อมได้นะ เนี่ยซ่อมก็มีจุดทำให้เลยว่า ซ่อมแบบไหนอย่างเงี้ยมันง่าย มันไม่ยากนะถ้าเป็นยี่ห้อนาโนอะคอเนติกหรือ Hisense เนี่ยก็จะชอบ จอมืด backlight ติดแล้วก็ ซ่อมได้ นะเพราะมีจุดซ่อมให้เห็นชัดๆเลยอย่างนี้เนี่ยเมนบอร์ดรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ อาการจอมืด backlight ติดนะเห็นไหมสายแพรส่วนมากจะเป็นรุ่นสายแพรนะ ชุดเดียวนะเรียกสายแพร เข้าจอนะสายแพรชุดใหญ่มีอยู่ชุดเดียวเนี่ยก็ซ่อมบางครั้งก็เสียฝั่งนี้บางครั้งก็เสียฝั่งนี้นะ จอมืด backlight ติดนะเนี่ย จุดซ่อมนะ ขยายเห็นชัดเจน เขาเรียกว่า ไม่ต้องเป็นช่างทีวีก็ซ่อมได้นะ ขอให้เป็นช่างอ่ะ มี ข้อมูลซ่อมจอนะหลากหลายยี่ห้อหลากหลายอาการเสีย รวบรวมไว้ในนี้ เหมือน LG นี่ก็มีเยอะนะ LG นี่เสีย สารพัดอย่างเลยซ่อมเสร็จ ภาพออกแดง หรือภาพออกเหลืองเนี่ย ก็ต้อง ไปซ่อม step ที่2อีก จากภาพเต้น สลับภาพดีอย่างเงี้ย เห็นไหมเราก็ต้องไปทำระบบแรงไฟก่อนนะทำระบบไฟให้มันนิ่งก่อนนะแล้วก็โยงมาเสร็จ ภาพออก เห็นไหมภาพออกเหลืองนี่อันนี้ภาพออกแดงเนี่ยเอาแรงไฟ ใส่วงจร DC to DC step up นะ จำเข้าไปที่แรงไฟอะไรเดี๋ยวเราก็มาอบรมนะ ไม่ว่าออกแดงออกเหลือง LG นะ มานาโซนี่จะออกแดง LG มีออกเหลืองเลยนะออกสีเหลืองซ่อมภาพดิ้นเสร็จ ภาพออกเหลืองบ้างภาพออกแดงบ้าง เราก็สามารถตามไปเก็บงานให้มันงานออกมา 100% นะ อันนี้ภาพเต้นแรงเลยเนี่ย ภาพเต้นแรงตลอดเวลา โอเคนะมีประมาณ60อาการเสียนะรวบรวมไว้ในนี้หมด นะท่านไหนสนใจก็เจอกันวันที่24เดือนหน้านะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะ ที่ผ่านมาก็นี่ก็คือเชียงใหม่นะเคยไปอบรมที่เชียงใหม่นะ ปี60แล้วนะที่เชียงใหม่ อันนี้ก็เชียงรายนะตอนจัดโต๊ะนะ อบรมที่เชียงราย อันนี้อบรมที่ราชบุรีนะ อันนี้ก็เชียงรายนะอบรมเสร็จแล้วนะ อันนี้เชียงรายนะ เชียงราย นะ นี่ราชบุรีนะ เชียงราย นะ ก็ ไปเจอกันได้นะ อบรมเสร็จก็วันที่25กับวันคริสต์มาสหรือไม่ก็จะมีงานดอกไม้นะ ถนนคนเดินนะ หน้าหนาวพอดีนะ เที่ยว งาน วันที่25คริสต์มาสนะ ดู เที่ยวงานดูดอกไม้ได้นะ พักผ่อนนะ ผมก็เป็นคน อยู่ เชียงรายนะปีหนึ่งกลับบ้านทีกลับไปก็ ไปอบรมให้ความรู้เพื่อนช่างนะถือว่าเอาความรู้ให้ถิ่นฐาน บ้านเกิดนะ เจอกันได้นะนี่นะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็เดี๋ยวจองมาได้นะ โอเคนะครับผม Prateep บางพลัดครับสวัสดีครับ